ฮัลโหล สวัสดี morning ค่ะ ดูตายังปูดอยู่เลย <laughs> คือวันนี้นะคะ แอนจะทำคลิปไปเที่ยวเยาวราชนะคะ ก็คือตั้งใจจะไปหาของกินเลย แต่ตอนนี้นะคะเป็นเวลา 6:30 แอนจะต้องรีบไปทำธุระก็คือ รีบไป งานบวชก่อนนะคะ วันนี้เป็นงานบวชของแฟนนะคะ ก็คือหลังจากเสร็จงานบวชประมาณ 11 โมงเนี่ย แอนก็จะไปเดินเยาวราชตอนกลางวันค่ะ ซึ่งแอนไม่เคยเดินมาก่อนเลย ปกติคือแอนจะเดินตอนกลางคืนเนาะ แล้วก็เคยทำคลิปหนึ่งนะคะ เป็นการเดินที่เยาวราชตอนกลางคืนนะคะ เมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้ว โอ้โห อันนั้นก็คือเด็ดแล้วอะวันนี้ก็เลยอยากจะลองบรรยากาศตอนกลางวันดูบ้าง และเดี๋ยว งานบวชเสร็จแล้วเดี๋ยวไปเจอที่วัด จะไอ้ไม่วัด ไปเจอที่สถานีวัดมังกรค่ะ เพราะว่าวันนี้ มีเพื่อนคนหนึ่งร่วมเดินทางไปด้วยกัน รอนานนะ
รอจนเหงาแล้ว
รอจนเหงาแล้ว ทำอะไรกัน อ๋อ มาแล้วจ้ะ นี่สั่งสามก๊ก ข้าวเหนียวทอดไส้พุทราจีน โอเอ๋วชื่นใจ เสี่ยวเปาหมูหยอง แล้วก็บ๊วยโซดา จากร้านนี้ได้ไง
Google เมื่อกี้
Google เมื่อกี้ โถ ฉันก็นึกว่าแบบเคยกินมาแล้ว หรือเคยรู้จักมานาน
ไม่ ไม่ก็ระหว่างรอพี่ไงก็นั่ง search หา
ได้ร้านแรกแล้วนะคะ น่าจะอิ่มตั้งแต่ร้าน โอเค นี่น้ำบ๊วยโซดาของโปรด อันนู้นอะไรอะ
หวังเหล่าจี้
หวังเหล่าจี มันเหมือนอะไรเก๊กฮวยปะ
จับเลี้ยง
จับเลี้ยงเหรอ อ๋อ อันนี้เป็นอะไรนะ โออะไรอะ
โอเอล
โอเอลอะ โอเอล เหมือนวุ้นเลย
มันคือ
อันนี้สามก๊กนะจ๊ะ อะไรนะ
ข้าวเหนียวพุทรา
โอเค ข้าวเหนียวพุทรา เจาะ ชิมอันนี้ก่อน รสชาติที่ไม่คุ้นเคย เหมือนเอาวุ้นน้ำแข็ง แล้วก็ราดน้ำมะนาวแบบสดๆแบบมะนาวแบบจริงๆอ่ะ ไม่มีน้ำเชื่อมใช่ไหม เขาไม่มีน้ำเชื่อมเนาะ แล้วเรากินไม่ถึงน้ำเชื่อมหรอ
ไม่รู้
ไม่มี
เพราะถ้าภูเก็ตเลยอะมันจะเป็นน้ำแดงมาก เป็นน้ำแข็งใส
มะนาวล้วนๆ
อืม
อันนี้มาแล้ว เปาหมูหยอง โอ้ ชิมอันนี้ก่อน
เนี่ยตัวอิ่มนะ
อ่ะ อันนี้เผือกเหรอ
เผือก
จะกินแล้วนะแก อ๋อ อร่อยมาก
อร่อยนะ
เฮ้ยอร่อยอ่ะ
อืมมันตอนแรกนึกว่าจะแห้ง
อยาก อยากซื้อกลับบ้านเลยอ่ะอะไรอร่อยจริงเผือกอ่ะ
ๆอืม อันนี้น่าจะใช้เท้า
ใช้เท้า
ได้ไหม
โอเค อืม ดีมาก อร่อยมากอื่นเขากินเขาใส่น้ำจิ้มนะไอ้นี่กินเพียวเลย feel หอยทอดอ่ะ feel เหมือนหอยทอดเลย
ไม่รู้อะ
กินไปๆเหมือนหอยทอดเลย กินอย่างมีอารยธรรม น้ำจิ้มน้ำจิ้มมาช่วยเกลี่ยให้พี่หน่อย ถ่ายข้างนึงไม่ถนัดเลย โอเค ไส้ผัก feel หอยทอดมากเลยอ่ะ เหมือนหอยทอดจริงๆแต่มันเป็นกุ้ยช่ายที่เหมือนหอยทอด
กุยช่าย แต่กินแป้งมันแล้วแบบ กุยช่าย
ชอบอันไหนชอบอันไหนที่สุด
เผือก
เฮ้ยเหมือนกันชอบเผือกมากเผือกอร่อย อันนี้มันคือ เออ น้องบอกไปแล้วรอบนึงลืมอีกแล้วเนี่ย
ข้าวเหนียวทอด
เออข้าวเหนียวทอด คิดดูดีไม่โฟกัสทำไงเป่า
เหรอ
บางทีถ้าลมกระแทกเออเนี่ยโฟกัสละ
ไม่ร้อนหรอ
อืมไม่ร้อน อืม พุทราจริง รสพุทราจีนเลยไม่หวานจัดแต่ว่ามันก็ ที่มันเป็นแบบ เหมือนเอาไอ้พุทราแล้วมา ยียีมันอะ
ตอนแรกก็นึกว่าจะเป็นข้าวเหนียวเป็นเม็ดอะ
มากวนๆอะ
นี่คือโมจิเลย
เออ เออใช่เป็นแป้งแบบโมจิ ชิมซาลาเปา แป้งมันกรอบๆนะกรอบๆข้างนอก
เหมือนหมู
หมูหยองอร่อยอ่ะ
อืม
เขาใส่นี่ปะมายอง
ใช่ค่ะ
อืม
ตอนแรก
วันนี้เท่าไหร่369 บาท ร้านแรกสุ่มได้แบบประทับใจมาก อร่อยอ่ะฉันชอบเผือกที่สุดละ เผือกทอดอร่อยมาก คุณพระแป้งดีเนื้อเผือกหอมอ่ะ
มันหอมกระเทียมเจียวอะ
เออเออใช่เขาใส่กระเทียมเจียวด้วย มันก็เลยแบบ กลิ่นดีอ่ะตอนนี้กำลังจะไปเดินดูร้านยำนะคะชื่อร้านถูกชื่อร้านอะไรวะเจดาปะ
เจดา
ร้านยำเจดานะไปตำกันดีกว่า ถึงแล้วเจดา คนเยอะมากจ้ะต้องต่อคิวอะไรปะ นี่ คือไข่เยอะอะไข่น่ากินนะ อันนู้นเป็นเนื้อเนาะปูเนื้อ นี่กำลังยำให้เรา
วายเผ็ดแน่
ใช่ <laughs> ใส่ไปเลย
จริงกุ้งก็น่ากิน
เออ น่ากินหมด ค่ะ พอแล้วค่ะ ค่ะ หามุมกินละ เอาเลยเปิดเลย ที่จริงมันก็เข้ากันอยู่แล้วแหละ ราดน้ำยำซะเต็มขนาดนั้น
โอ้ยำยำเขาแบบน่ากลัวมากเลยอะ แต่
แต่ได้เอาจ้วง จ้วงโลด อันนี้แบบว่ามาหามุมนะคะ หามุมในการกินนะคะ ก็คือคนผ่านไปผ่านมานะคะ <laughs> แล้วเราจะยืนกินยำกันตรงนี้ เออ ต้องคลุก อย่าเดี๋ยวคนแรงนะคะ เดี๋ยวน้ำหอยมันทะลุหลัก <laughs> หอยเย็น อร่อยไหม
เดี๋ยว
อร่อยเนาะ เต็มที่กับชีวิตมากจ้ะ หอยเย็นน่ะ
อืม
จ้วงค่ะ ว้าว <laughs> กรุบ ชุดนี้ก็ 250 บาท ดี เออ
ผิวพรรณก็เอาขาว
ถ้าบำรุงผิวพรรณต้องสีขาว
ถ้าบำรุงภายในพวกตับไตอะไรพวกนี้ก็เป็น
ต้องรังนกแดง
สีแดง ส่วนมากคนมีอายุหน่อยจะ
อ่ะ จะเอาขาวหรือเอาแดง เอาขาว โอเคผิวพรรณไว้ก่อน
แต่ชั้นไหน
<laughs> โอเค
สองที่
เป็นเซนอัน
อ๋อ ถ้าพวกชั้นหนึ่งก็คือพวกระดับ first class เนี่ยเขาเรียก first class ก็จะแบบเหมือนเป็นวุ้นๆเลยเนาะ
ใช่ชั้นสี่เรียกว่าจะเหมือนแบรนด์บ้านเราอะ
อ๋อ โอเค
เป็นเศษเศษ
ก็จะเป็นเศษๆรังนก มีสีขาวกับสีแดง โอเครังระดับเราแล้วนะคะ first class แล้ว อันนี้รังนกขาว ร้อนนะคะ ตอนแรกนึกว่าเย็น
ร้อนค่ะ
แต่ว่าอันนี้เป็นพุทราจีน
แต่
ลำไยปะ
น่าจะลำไย
แล้วก็แปะก๊วย อ่ะชิมชิมชิม ถ้าหนามากจะลวกปากแล้วนะ วุ้นแบบ บอกไม่ถูกอ่ะมันไม่ได้วุ้นแบบ ขาดเลยอ่ะ <laughs> วุ้นยังไงวุ้นเป็นเส้นอ่ะ หวานอ่อนๆ
พยายามเทียบกับแบรนด์รังนกที่ปกติซื้อกันอยู่
อ๋อเทียบกับแบรนด์ ไหนดูเซเตตกว่ากัน
คล้ายๆกัน
ก็คล้ายๆเหรอ
อันนี้จะดูเป็นก้อนกว่าเป็นเส้นกว่า
เออใช่ อร่อยดีเหมือนกัน ก็ไม่ถึงกับ fail มันไม่ fail อ่ะก็ดี ไม่ถ้าหวานมากกว่านี้มันจะรู้สึกว่าเริ่มไม่ healthy แล้ว <laughs> ได้ผิวพรรณแต่หุ่นพังนะคะ
รู้สึกจะเป็นไทเฮาหลังอาหาร
รู้สึกไงคะ นางรู้สึกเป็นฮองเฮานะคะ
เป็นฮองเฮาไทเฮา
เป็นไทเฮาก็ ชุดนี้นะคะ ราคา300 บาทค่ะที่จริงมันจะมีให้เลือก200 300นะแล้วก็เป็นแบบชั้น2ชั้น3เอ้ยชั้น1ชั้น2อะไรอย่างนี้ ราคาก็จะขึ้นไปจนถึงหลักพันนะคะ มีร้านลอดช่องสิงคโปร์แล้ว อ๋อก่อนเป็นแก้วอย่างนั้น เอ๊ แล้ว แก้วเล็ก28แก้วใหญ่30 2 <laughs> บาท รสชาติตอนก่อนโควิดแบบนี้ไหมเหมือนไหมก็เหมือนใช่ไหม
มันก็ไม่ได้มีอะไรหรอกแค่ original
แค่ original ลอดช่องไทยมันกะทิจ๋า แล้วก็หวานกว่า
ใช่
อันนี้เขาก็มีแซมอันนี้มาด้วยนะขนุน แซมขนุนมาหน่อยนึง หาหน่อย ฮะ หา ขนุนไปไหนละ โอ้นี่ไงนี่ไง
ทำไมถึงเรียกว่าลอดช่องสิงคโปร์คะ
อะไรนะ
ทำไมถึงเรียกว่าลอดช่องสิงคโปร์คะ
เพราะ <laughs> เพราะอะไรวะ
เพราะตรงนู้นเคยเป็นโรงหนังสิงคโปร์
จริงเหรอ โรงหนังสิงคโปร์ เหรอเพราะแค่ตรงข้ามเนี่ยนะ
ใช่มาอยู่ตรงข้ามโรงหนังสิงคโปร์
<laughs> อยู่ร้าน เตี๋ยวหลอดพรชัย เมนู ก๋วยเตี๋ยวหลอด ที่ไม่เป็นหลอด <laughs> หอมอ่ะมันคืออะไรกระเทียมเหรอไชโป
น่าจะกระเทียมเป็นมีไชโป๊กระเทียม
๊ โอเคเลย หวานหวาน
ปกติที่กินแล้วมันจะจืดเลยอ่ะ
เหรออันนี้ออกหวานหวานเนาะ
ใช่แต่ถ้าเติมได้นะ
อร่อยดีนะ แม่พี่ว่าอร่อยแล้วอะ หมู หมูนิ่มมันเนี่ยเหมือนหมูตุ๋นเลยอะ
น่าจะหมด
เขาปกติเขาปรุงกับน้ำส้มเหรอ
มันน่ากินนะเนี่ยไม่
เขาปรุงกับน้ำส้มปะ
ไม่รู้ ไม่รู้แต่น้ำส้มมันน่ากิน
เอ้า
อ๋อใช่ปกติมันจะมีน้ำส้มให้
อร่อย ลองแบบเวอร์ชั่นเติมแบบ น้ำส้มปะเป็นน้ำส้มพริก
น้ำเขียว
ลอง เป็นน้ำเขียว <laughs> น้ำส้มพริก เป็นไง ดีไหมดีกว่าเดิมไหม
ดีเนาะ
ดีเหรอโอเคงั้นเติมมั่ง
อืม
ว้าวมาแล้ว แห่กึน แห่กึนแห่กึน อร่อย
กันนะเนี่ย
แต่พี่ชอบหมูตุ๋นมากเลยอะ หมูตุ๋นอร่อย เฮ้ มื้อนี้เท่าไหร่คะ
140 บาทค่ะ
โอเคละ10ติ๊บติ๊บติ๊บ ยี่ ร้านโต๊ะน่ารักมากเลย นั่งกินบนเคาน์เตอร์ก็ได้ ร้านน่ารัก เมนูดีกว่า งาดำ
นึกว่าเป็นซอส มาเป็นฝุ่นเลยวะ
มาเป็นผงอ่ะ
เออตอนแรกนึกว่าเป็นซอส
นี่มีซอสให้นี่ไง
นี่ข้างล่างเป็นเต้าหู้
ใช่
อ๋อแล้วก็โรยผงงาด
จบ ไม่รู้ว่าจีนตรงไหนแต่ที่แน่ๆคือฉันอยากกินเงาะกระป๋อง <laughs> อย่ามาชิมค่ะ กินเต้าหวยก่อน สีขาวเหมือนกันมะเหมือนกันเนาะ
ำขาว ขาวแล้วโรยผงงา
เหมือนนมอ่ะ
อืม
หรือมันคือนมหรือว่ามันคือถั่วเหลืองวะ
พี่ก็ว่ามันนม
เหมือนนมเลยอะ คงพุดดิ้งนมมั้ง พุดดิ้งนมสด ชิมหน่อย อืมอร่อยอ่ะเนี่ย
อืมโอเค จีนนะจีน
ของพี่ว่า จีน <laughs> อร่อย อันนี้ก็ดี แต่แพง140กว่าบาทอันเนี้ย อันนี้เท่าไหร่100กว่าบาทเหมือนกัน
118
118อิ่มยัง
กินได้อีก
กินได้อีก ท้องคนและท้องมาเนาะเนี่ย กินอย่างเงี้ยผู้ชายกลัวนะคะ
บ้าเราก็กินอย่างละนิดอย่างละหน่อยเองอย่างละคำร้านละคำ
ต่อไปกินอะไรอีกอะ
ไม่รู้ละ
ร้านเมื่อกี้ร้านที่5แล้วนี่ใช่ไหมเอ้ยหรือ6วะต่อไปเราจะไปร้านที่7
ร้านอะไรก่อน
ร้านน่าจะเป็นน้องกายแอนน้องก้าวนะคะปกติแอนจะไม่กินซ้ำนะร้านเนี่ย แต่ว่าร้านนี้อร่อย <laughs> นี่ค่ะ น้องกายแอนน้องก้าวนะคะ ยังคง top form เหมือนเดิมนะคะก็คือคนต่อคิวกันเยอะมากค่ะ นี่เขาก็มีรายการมาให้นี่ก็สั่ง ไข่หมึกกับหนวดหมึกนะคะ ไข่หมึกหนวด ไข่หมึกไม้ละ90หนวดหมึกไม้ละ100นะคะนี่ เธอร้านนี้เด็ดถึงขั้นแบบว่าต้องรอคิวเป็นชั่วโมงอ่ะ
ชั่วโมงหนึ่ง
คือนี่คือสั่งไข่นะไข่คือประมาณ10 นาทีได้แต่ อันเนี้ยอะไรนะหนวดเนี่ยรอ1 ชั่วโมง
โดนมันขายดี
ใช่แล้วลี่
หนวดมันขายดี
ก็มีสั่งแบบกลับบ้านไปฝากน้องใช่ไหมเออก็เลยต้องรออีก1 ชั่วโมง
ใช่
ตอนแรกอ่ะพี่แอนตั้งใจจะทำคอนเทนต์แบบเดินเที่ยวเยาวราชตอนกลางวันอ่ะแล้วนี่มันกี่โมงแล้ว ให้ตายกินตั้งแต่กี่โมง2 โมงปะ
2 โมง
กินตั้งแต่2 โมงจนถึงตอนนี้กี่โมง
6 โมง
6 โมงคุณพระ
ก็ไม่เท่าไหร่
โอ้โหกระเพาะฉีกอ่ะทำงานหนักมากเลยตอนนี้ นี่มารับหมึกแล้วจ้า
เราต้องจำเวลาเราไว้ของอ่ะ
โอเค ได้แล้ว
ได้แล้วค่ะพี่
นี่มาแล้วนี่ไข่หมึกแล้วก็หนวดนะจ๊ะเอาเลย เทน้ำจิ้ม
ราดหรือชิม
เออราดเปล่าหรือกลัวเผ็ด
กลัวเผ็ด
กลัวเผ็ดก็จิ้มโอเคงั้นเราจิ้มกัน แพ็คสอง <laughs> เมื่อกี้ลืมกดถ่ายนะคะกินอย่างอร่อย หนวดจิ๋ว
อืมไข่นุ่มมากเลย
ไข่มันเต็มดีอะ
อืม
หนวดก็นุ่มนะหนวดไม่แข็งไม่เหนียวด้วย
อืม
เด้ง น้ำจิ้ม แซ่บแซ่บดีไม่ถึงกับเปรี้ยวมากอ่ะ
อ่ะ
กำลังดีกำลังดีนะ ไข่แบบค่อยฟูเลยอ่ะ นี่คือ เดี๋ยวธันวาน้องสาวไม่อยู่นะคะ <laughs> น้องสาวจะย้ายไปอเมริกานะคะ ไปทำงาน อิจฉาชีวิตนางหรือว่านางต้องอิจฉาเราไม่รู้ที่ว่าเราจะได้มากินของอร่อย ที่นี่อีกเดี๋ยวเราจะ
อืม
ถ่ายรูปถ่ายคลิปกินแล้วก็ส่งให้นางดูบ่อยๆนะ ตอนนี้เราสองคนแบบเต็มจอมากเลย
ใช่
<laughs> โอเคเดี๋ยวปิดคลิป กินเยาวราชเท่านี้นะจ๊ะเดี๋ยวเรามาลากันด้วยปลาหมึกจริงอ่ะ
ชิ้นใหญ่มาก
ชิ้นใหญ่มากแล้วก็มีผักชีแถมด้วย บ๊ายบายบ๊ายบายเร็ว